ยว ดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนี่ยังเป็นรองนะครับแต่รูปร่างนี่เห็นชัดครับ
คู่ที่แล้วนี่พี่อาลีเตือนว่าจับตาดูดีครับสุดท้ายแล้วก็ยก4ครับ จบข่าวครับสบายๆชนะน็อกไป คู่นี้ครับอีกหนึ่งคู่ครับมวยรุ่นใหญ่รุ่นยักษ์เอาอาวุธมาแต่ละครั้งนี่โอ้โหเสียงดังฟังชัดครับ อ้าวรับเตะขวามา ช้างศึกครับ เตะขวาต่อยขวาตามสูตรครับ
ใหญ่ๆแบบนี้นะพี่น้อยเนาะ
เพชรโกยชัยยังใจเย็น
ไม่เน้นปริมาณเลยครับเน้นคุณภาพหนักๆครับเอาจังหวะบวกหมัดครับ
รุ่นใหญ่ๆบวกหมัดกันแบบนี้ตั้งแต่ยกแรกนี่เอาละครับ ได้เห็นอะไรดีๆนะครับขยับเข้าไปเตะจอยาง โอ้ช้างดำนี่ก็ ใหญ่จริงๆเบียดนะครับต้องใช้ความสดความใหญ่นะครับพอดูแล้วกระดูกมวยความเก่า ของเพชรโกยชัยนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยครับ ค่อยๆขยับเข้าไปจะเน้นฐานล่างเลยนะครับจอยางไปก่อนครับ
นี่นะครับเพชรโกยชัยนี่เป็นลูกศิษย์ของสอสิงห์จรัชดากรครับตอนหลังมาซ้อมอยู่กับคุณพนมทองศิษย์สวป ค่ายมวยศิษย์พนมทองครับค่ายนี้การันตีความฟิตครับ กลางยกที่หนึ่ง ศึกษาเกมกันพอสมควรครับเอาละครับจากนี้ไปต้องเร่งเกมครับอยู่ในช่วงปลายยกที่หนึ่งครับ
ก็ได้เห็นลูกหนักๆลูกออกกันแบบเน้นๆนะครับขวาเตะไปครับนี่ครับเตะมาผมเทนะ ลุกขึ้นมาแล้วก็พยายาม เดินเกมเข้าหาครับ อยู่กันใกล้ๆนี่ครับแม่ กระโดดเตะซะเลยครับ ถีบไว้ก่อน
ช้างดำขยับเข้าไปดูว่าโดนเจาะยางไปเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้เพชรโกยชัยนี่เจาะยาง เรื่อยเลยนะครับตั้งแต่ต้นยกมาแล้วนะครับเจาะอีกแล้วนะครับ ช้างดำนี่ดูนะครับ ต้องอาศัยความใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเดินไปเฉยๆนี่ก็ไม่ดีนะครับเพราะโดนขาไปเยอะเหมือนกันครับ
นี่ครับพยายามถีบเอาไว้ครับเพชรโกยชัยอ้าวช้างดำเตะขวา เพชรโกยชัยเกี่ยวแล้วยังโต้ไม่ได้ครับ เพชรโกยชัย ช้างดำครับเอาละครับบ้านใกล้เรือนเคียงแต่ศักดิ์ศรีบนสังเวียนนี่ยอมกันไม่ได้ครับอ้าวครับเตะขวามาช้างดำเพชรโกยชัยจับในล็อกไปครับตีค่อนข้างช้าครับ เป็นเพชรโกยชัยจับในแต่ช้างดำเสียบซ้ายได้2ดอกครับ เพชรโกยชัย ยังไงครับปลายยกที่หนึ่งแล้วนะฮะช้างดำเตะขวา หมดยกที่หนึ่งครับ
มาตามกันต่อยกที่2นะครับช้างดำนะครับต้องอาศัยความใหญ่เบียดเข้าไป เอาละครับเดินช้านี่เพชรโกยชัยก็มีแข้งขวาแม่นๆดูว่าจะเก๋าเกมกว่านะครับแต่สภาพร่างกายความสดนี่อยู่กับช้างดำแน่นะครับพยายามจะเบียดทีมงานก็สั่งให้เดินเบียดปล้ำในอย่างเดียวแล้วครับ
นี่นะครับช้างดำเดินหน้าเข้ามาแต่ก็ไม่ง่ายๆครับเพราะเพชรโกยชัยนี่ลูกจุกจิกก็มีเยอะเหมือนกันครับ แล้วช้างดำเตะขวาวืดวาดเอาโดนโอ้ฟรีคิกตรงนี้เต็มหน้าอกครับ ไม่เป็นไรครับเสียแล้วเสียไปช้างดำเดินต่อเตะขวาแล้วจับในมัดมาครับช้างดำตียังไม่ได้ครับโอ้ยเสียเวลาแต่งตัวไปเล็กน้อยครับช้างดำยังตีไม่ได้ครับ
เดินขยับเข้าหาแล้วครับช้างดำครับเพชรโกยชัยเตะลูกนี้ไม่โดนครับ ค่อยๆดูจังหวะเปิดเกมเข้าไปครับโดนเขี่ยล่างมาแบบจะเตะดอกนี้ก็โดนถีบสกัดอีกครับช้างดำครับเตะขวาเจาะล่าง
เพชรโกยชัยนี่มียาฉีดมาหลายกำปั้นด้วยนะครับในช่วงพักยกเอาละครับยกนี้นี่ออกมาทำผลงานได้ดีนะครับอาศัยความเก่ามีแข้งคอยเกี่ยวคอยบังแล้วก็เตะตัดล่างล้มกิ้งลงไปดูว่าช้างดำต้องเดินให้เร็วเอาแล้วมีศอกมาช่วยเบียดอาศัยความใหญ่จับปล้ำไหนก็โดนล็อกเอาไว้ก่อนเอาละครับไม่ใช่งาน ง่ายของช้างดำแน่นะครับถึงแม้ว่าจะใหญ่กว่าก็ตามครับ
นี่ครับมัดในสู้ครับเพชรโกยชัย ช้างดำเมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่าจะมีศอกมาเสริมครับเดินหน้าลุยต่อเตะขวามายังติดบังช้างดำทิ้งหมัดขวาใส่ขวาได้จับในมาอ้าวแล้วแม่เตะ ตีเข่าจะตีไม่ถนัดครับโดนลูกเกะกะอย่างทางด้านเพชรโกยชัยเข้าไป
จับจังหวะรอเตะขวาเนี่ยครับ เพชรโกยชัยครับ ในกับนี่ครับผลักออกก็เตะเจาะล่างช้างดำก็เจาะล่างคืนมาเหมือนกันเลยครับต่อยซ้ายเตะขวาเจาะครับเพชรโกยชัย
ครับช้างดำ จับในมามัดไปมัดมาหักทิ้งไปครับเอาแล้วครับนี่นะครับโชว์พลังครับช้างดำโอ้โหแบบนี้ อาจจะมีลูกตุกติกเล็กน้อยครับกรรมการก็เตือนมาครับ ชกมวยไทยต้องแฟร์เพลย์ครับต้องใส่สะอาด
ดูว่าเพชรโกยชัยทำได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์นี่เอาแล้วครับทำท่าสะดุ้งเบียดเข้าไปเจาะยางโดนตั้งแต่ยกแรกอย่างที่ผมบอกนะครับจะโดนสะสมหรือเปล่าเพชรโกยชัยเริ่มเห็นทางแล้วเห็นช่องแล้วนะครับเจาะยางอย่างเดียวโอ้ยช้างดำโดนเข้าไปเอาแล้วครับแต่ว่ายังเบียดนะครับยังบวกอยู่มีหมัดมีศอกเอาแล้วครับสถานการณ์ในเวทีตอนนี้นี่ปั่นป่วนอีกแล้วครับ
เป็นกันทางด้านเพชรโกยชัยครับหันมาเจาะยางอ้าวเดินเกมลำบากครับช้างดำตอนนี้เพชรโกยชัยกลายเป็นมวยได้ใจครับออกอาวุธแล้วได้เปรียบอ้าวจัดมาเตะขวา ช้างดำเริ่มจะขยกขยเยกครับโอ้ช้างดำ โดนอะไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับชกกันต่อครับชกกันต่อ หมดยกที่สอง
หาเลยนะครับช้างดำทีมงานก็บอกให้เดินอาศัยความใหญ่นะครับต้องเดินถึงตัวถ้าอยู่นอกนี่ก็จะโดนเจาะยางอีกเอาเบียดเข้าไปดูจังหวะการจะดึงนะครับดึงไม่ล้มเอาแล้วครับไม่ใช่งานง่ายนะครับอย่างที่บอกนะครับใหญ่กว่าก็จริงเพชรโกยชัยนั้นมาแรงทุกลูก เบียดเข้าไปเจาะยางอีกแล้วโอ้โห แต่ว่ายังมีแข้งขวานี่คอยโต้คืนหมัดขวาด้วยนะครับเพชรโกยชัยเองก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ
มายกนี้ก็ยังคู่ใกล้ๆเคียงครับอุ้ยสับศอกขวาลูกนี้โอ้ยเผาหวาครับเพชรโกยชัย ครับเตะซ้ายมาเตะขวามายังไม่เข้าเป้าช้างดำเตะขวาสูงมาแล้วครับช้างดำตอนนี้เริ่มจะเน้นในการออกอาวุธครับ เพชรโกยชัยเตะขวาเจาะล่างมา เอาละครับแม่แลกกันหนักแบบนี้ดูว่าใครจะอยู่ได้หรือใครจะไปก่อนครับ
วงในครับแทงเข้าไปครับ แต่ว่าเพชรโกยชัยก็พยายามตั้งขาขึ้นมาขวางเอาไว้ครับช้างดำขยับครับ แล้วพยายามจะเทลูกนี้
ดูว่าเตะเขาเราจะเจ็บเองหรือเปล่านะครับเพชรโกยชัยเตะเข้าไปนี่โอ้โหช้างดำโดนสะดุ้งโอ้โหนี่นะครับบวกด้วยศอกขวาทีเดียวเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนี่แหละครับจังหวะกำลังแย่ครับ ช้างดำนี่มาพลิกเกมด้วยกันสับศอกครับ
จับตาดูดีๆทำงานอีกแล้วครับ
<laughs> เอาละครับเป็นผลจนได้ครับศอกขวาของช้างดำ
กรรมการชูมือให้ช้างดำนะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO